สวัสดีครับ ผมเฮียโกดครับ เสือลุยไฟเกษตรครับ วันนี้ผมพามาดูสต็อกของฟิลเลอร์ของพรชัยนะครับนี่ครับ ตอนนี้เป็นสินค้าขายดีครับ ตอนนี้กำลังกำลังจะเริ่มฤดูกาลในการรองพื้นของเดือนตุลาครับ ทั้งมันทั้งนาปังครับนี่ครับ ตอนนี้กำลังเป็นที่ฮือฮากันครับของเกษตรกร เพราะว่าฤดูกาลทดลองมาแล้ว สองสาม ฤดูกาล ตอนนี้กำลังฮือฮากันครับว่าในจังหวัดชัยภูมิเป็นสินค้าที่เกษตรกรต้องใช้ในทุกครัวเรือนครับ เพราะว่าสามารถลดต้นทุนให้เกษตรกรได้อย่างดีเยี่ยม แล้วก็เพิ่มผลผลิตให้มากยิ่งขึ้นครับ เมื่อเราลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต มันก็เกษตรกรก็ happy ครับ มีความสุข ดังนั้นฟิลเลอร์ถือว่าเกษตรกรในจังหวัดชัยภูมิเป็นที่นิยมเป็นที่รู้จักครับ ฟิลเลอร์นะครับ ตัวนี้ทำไมเกษตรกรถึงใช้ดี เพราะว่าทำให้ดินร่วนซุยทำให้ปุ๋ยไม่ตกค้างในดินทำดังนั้นพืชถึงเจริญเติบโตได้ดี ใบเขียว เขียวนานเขียวทน ผลผลิตเพิ่มครับ
ฟิลเลอร์ทำให้ดินร่วนซุย รากเดินดี ใบหนาเข้มต้นใหญ่ ผลใหญ่ ขั้วเหนียว ทนต่อสภาพอากาศหนาวจัดร้อนจัด ทำให้พืชฟื้นตัวได้เร็ว แล้วแถมอยู่ในรูปของเม็ดสามารถใช้งานง่าย ดังนั้น คุณภาพครบจบในกระสอบเดียวต้องฟิลเลอร์ของเสือลุยไฟเท่านั้นครับ
ตอนนี้นะครับถือว่าเป็นโอกาสดี เพราะว่าได้ทดลองเป็นที่ประจักษ์ในจังหวัดชัยภูมิแล้วว่าเป็นสินค้าเกรดพรีเมียมที่เกษตรกรต้องใช้ ดังนั้นร้านค้าต่างๆ ที่อยากมาเป็นพันธมิตรที่อยากค้าขายกับเสือลุยไฟเกษตรนะครับฟิลเลอร์นะครับ สามารถติดต่อมาทางเพจเสือลุยไฟเกษตรได้ครับ เรายินดีเป็นพันธมิตรครับ ช่องทางติดต่อนะครับอยู่ที่เพจเสือลุยไฟเกษตรครับ ติดต่อมาได้เลยครับ เรายินดีรับพันธมิตรครับผม มาก่อนได้ก่อนครับ อย่าลืมนะครับ ปุ๋ยฟิลเลอร์ตอบโจทย์แน่นอนครับ มั่นใจพี่เสือครับ พี่เสือคัดสรรคุณภาพมาให้แล้วจริงๆครับ ขอบคุณครับ